ลุงเชื่อไหมว่ามันเป็นกระสือจริงๆ
เชื่อเป็นจริงๆถ้าไม่ใช่กระสือมันจะลอยไงได้
อืม
ไม่ใช่เรื่องจริงอะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยได้มาอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองลพบุรีเนี่ยก็ประมาณ 11 เดือนเศษแล้วนะครับ แล้วก็ได้ลงพื้นที่ในทุกตำบลนะครับ เป็นประจำซึ่งในวันที่มีกระแสข่าวเนี่ยนะครับ ก็ ว่าเจอกระสือหรืออะไรเนี่ย ก็ได้สั่งการให้ทางปลัด อำเภอฝ่ายความมั่นคงคือปลัดป้องกันเนี่ยนะครับ ได้ประสานกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่แล้วก็ท้องถิ่น ให้ออกไปตรวจตาตรวจสอบอ่ะปรากฏว่าก็ไปเจอหน้ากากใกล้ๆกับที่คนเขากล่าวอ้างว่าเจอนะครับ ก็ได้พบในไม่เกิน100-200 เมตรอ่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เจอหน้ากากก็เลย ก็มาช่วยกันตรวจข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ย แล้วก็ได้ลงพื้นที่เองด้วย ก็ไม่มีอะไร มันมีคนไม่กี่คนนะที่พูดกล่าวอ้างจากการลงพื้นที่เมื่อคืนนี้อีกนะครับ ก็ไม่มีการตื่นตระหนกตกใจของชาวบ้านส่วนใหญ่ก็อยู่กันตามปกติ แล้วก็ไม่ได้ให้ความสนใจเรื่องนี้นะครับ ก็อยากจะขอให้ทางสื่ออะไรช่วย ให้ใช้วิจารณญาณนะครับ แล้วก็การใช้สตินะครับ ในการดูในการตรวจสอบ เพราะเราก็ตรวจสอบอยู่แล้ว ถ้ามีก็จะไปจับให้ <laughs> มันไม่มี
เจอนี่ที่เจตะนี่นะที่เห็นนะนี่ไม่เคยเชื่อเคยฝัน
เจอเนี่ยจะ สองรอบ
สองรอบแต่อีกรอบหลังเนี่ยเราไม่เห็นตัวนะเห็นเป็นควาย
สองรอบ อืม เห็นแต่ไฟใช่ไหม
อย่างนั้นเห็นเป็นควายสามดวงเงี้ย
อืม
วิ่งเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วกวด
แต่ไอ้ครั้งแรกนี่จะจะเลย
ครั้งแรกจะจับ
มันเป็นภาพลักษณะทางไกลมากกว่านะครับ แล้วก็จากการได้ดูแชร์กันนะก็ไม่รู้ภาพเนี่ยมาจากใครกันแน่นะครับ แล้วก็พอไปให้ทางอสไปยืนตามต้นไม้เนี่ย แล้วก็ใส่หน้ากากดูแล้วก็ฉายไฟฉายแวบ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 เนี่ยนะครับ มันก็มีลักษณะเหมือนเราตอนเป็นเด็กได้เล่นหลอกกันอะ
มันก็ไม่ใช่มันห่างไกลกันมากไม่ใช่ว่าเป็นอากาศก็เหมือนไฟมีเขี้ยวที่เห็นนี่มันเป็นคนธรรมดา
อือหือ อืม
ไม่มีเขี้ยวไม่มีอะไรออกมาเป็นคนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ใช่หน้ากาก
ไม่ใช่หน้ากาก